มาเด้อครับ มายามลอบพี่น้อง นั่งจอบเบิ่ง ติงอยู่อยู่ เห็นนะ ติงอยู่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิถืกบ่ ยามมันหนึ่งแล้วบ่ถืกจักอันเลย ใส่ไปผลหนึ่ง นี่ ผูกไว้อย่างดีเลยนี่ โอ้ น้ำเลิกเลย ถืกบ่ พอได้ปิ้งอยู่บ่ เดี๋ยวแก่กัน เบิ่งกันจะยาวไปเลย ผูกไว้อย่ามันหลุดนะ เฮ้ย บ่มีสิหลุดบ่ ถืกอยู่ สามสี่ตัว โอ้ คือบ่ถืกเลยวะ อ่ะ อีกซ้ำนี่ โอ้ บ่ได้เรื่องหรอก ปลานิลแดง คือบ่ถืกเลยวะ โอ้ บ่หมาน อันหนึ่งก็บ่ถืก โอ้ย บ่คือ <laughs> มือบ่ถืกก็มีกันนะเนาะ บ่หมานหรอกครับ ไว้ซ้ำนี่เด้อ